หมายนี้ใช้เตะแก้คันก็ได้นะครับ เพราะหญ้ามันลอยน้ำ ใช้เตะแก้คันลองดูครับ มีตัวก็ค่อนข้างที่จะกัดได้ง่ายครับเพราะเตะแก้คัน เสียงเรียกดีมากนะครับ ลองดู สัก10 ไม้พอครับ มีตัวขยับน้ำอยู่ทางซ้าย หนึ่งตัว เรียกเสียงปลาได้ดีครับ ขยับน้ำใกล้ขอบบัวนี่ อุ้ยนั่นบอกแล้ว <laughs> มันต้องกัด กัดยังไงมันวะ โดนใหญ่เลยครับตัวนี้ โดนใหญ่เลยครับ บอกแล้วครับเตะแก้คันครับ เรียกปลาได้ดีเลยนะครับ ติดจ้ามาเป็นตะปุ่มเลย บอกครับประมาณ10 ไม้ครับตีไปครับ ติดหญ้านะครับ ติดหญ้าครับ นี่ครับเตะแก้คันครับ โลกว่าครับตัวนี้ บอกครับ ตีเรียกเสียงปลาได้ดีเลยนะครับเตะแก้คันนะครับ เดี๋ยว โชว์ตัวให้ดูครับ สักครู่นึง โอ้ตัวนี้ ของขวัญเลยครับโทฟี่เลยครับ บอกแล้วครับประมาณ10 ไม้ มีตัวเป็นโดนครับสำหรับเตะแก้คันนะครับ มันตับเลยครับตัวนี้ ส่งสายนิดเดียวเองนะครับกับปลาช่อนเนี่ยครับ อ้วนเลยนะครับโลกว่าครับตัวนี้ครับ นะครับ โลกว่าเลยนะครับ ซับเตะแก้คันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อมสมิดเลยครับ ครับ จอยยิงครับเตะแก้คันสีดำครับหายเหนื่อยเลยครับได้ตัวนี้ครับนี่ครับอ้วนจริงครับอ้วนมากครับ นี่ครับ โอเคครับเตะแก้คันสีดำนะครับ ยอดครับ